สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมนะครับแอดดิวจากหมอลำพาไปเพลิน Channel นะฮะ ประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับคือประเด็นของนกพงศกรนะครับ ของหมอลำเสียงวิหค คุณคิดว่าคุณจะเกลียดนกพงศกรเพราะสาเหตุอะไรนะครับ นี่คือ topic ของเราในวันนี้นะครับ คุณคิดว่าคุณจะเกลียดนกพงศกร หมอลำเสียงวิหคเพราะสาเหตุอะไร จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเกลียดนะครับ มันขึ้นอยู่กับ การเสพนะครับการเสพผลงานของศิลปินที่เรา ชื่นชอบชื่นชม นะถ้าเกิดว่า เราเนี่ยไปติดตามศิลปินที่เรารัก แล้วศิลปินที่เรารักเนี่ยทำให้เราผิดหวัง อย่างเช่นทำอะไรที่เราไม่ชอบ หรือไม่พอใจ อันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ ส่วนบุคคลนะครับ แต่ถามว่า ในเชิงความเกลียดชัง คุณคิดว่าถ้าคุณจะเกลียดนกพงศกร คุณจะเกลียดเพราะสาเหตุอะไรนะ คุณลองมองก่อนนะครับว่า นกพงศกรหมอลำเสียงวิหคเนี่ย เขาคือศิลปิน ที่สร้างผลงานมาให้พวกเราได้เห็นไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะแล้วก็การร้องหมอลำคำกลอน การเล่นคู่เข้าพระเข้านางนะครับการ ที่เป็น พ่อที่ดี ให้กับลูกที่ชื่ออาอายสกุณาภรณ์นะครับแล้วก็ การที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ คนที่เข้ามารับชมในผลงานของเขา คุณคิดว่าคุณจะเกลียดเขาเพราะสาเหตุอะไร ซึ่งมันหา ข้อตำหนิตรงนี้ไม่ได้มันหาจุดที่เกลียดไม่ได้นะครับนอกจากว่าหนึ่งเลยนะครับ คุณไม่ใช่แฟนคลับของเขา ถ้าคุณไม่ใช่แฟนคลับของเขาเนี่ย คุณสามารถที่จะแอนตี้หรือไม่ชอบนะครับเพราะมันจะมีคนประเภทจำพวกที่แบบว่าเอาศิลปินเนี่ยไปเปรียบเทียบกับวงอื่น แล้วก็มาบอกว่า วงของคนที่ตัวเองชอบเนี่ยดีกว่า คนคนนั้น เลยเกลียดคนคนนั้นเกลียดเพราะว่าคนคนนั้น ดึงกระแสไปมากกว่าศิลปินที่ตัวเองชอบ มันจะ ไม่สมเหตุสมผลกันนะครับเพราะว่า นี่คือความเป็นจริงของโลกใบนี้ที่ ทุกคนต้องยอมรับนะว่ามันมีทั้งคนดีและไม่ดีมันมีคนงี่เง่าแล้วก็คนที่ฉลาดเลือกที่จะเสพศิลปินนะครับเรียกง่ายๆว่าเลือกที่จะตัดสินและมองคนเป็นนะ ใน topic ในวันนี้นะครับที่ถามว่าคุณคิดว่าคุณจะเกลียดนกพงศกร สาเหตุอะไร ถ้าถามตัวแอดดิวนะครับ นกพงศกรไม่มีอะไรให้ แอดเกลียดนะ เพราะว่า เราจะไปเกลียดเขาทำไมในเมื่อสิ่งที่เขาสร้างเขาทำเนี่ย เขาทำด้วยใจของเขา ผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานด้วยใจรัก ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วทำออกมาอย่างใจจริงอย่างแท้จริง เข้าถึงคนดูเข้าถึงทุกคน กลุ่มของเสียงวิหกเขาก็จะชื่นชมในผลงานของ ศิลปินนกพงศกรที่ถ่ายทอดออกมา ทางด้านอารมณ์และความเป็นศิลปินนะครับในความเป็นศิลปินเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อน ค่อนข้างที่จะ มีอะไรที่เป็นดีเทลที่หลากหลายนะครับ ถ้าเราไม่ใช่ศิลปินเนี่ยเราจะเข้าไม่ถึงอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะแต่ถ้าเกิดเรามองศิลปินให้ขาดเนี่ยเราจะรู้ว่าบางครั้งศิลปินก็เป็นคนมีหัวใจมีความรู้สึก นะครับ มันจะมีคนหลายประเภทเลยที่ไม่ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยแล้วก็เกลียดชังไม่อยาก ดูหน้าไม่อยากเจอผู้ชายคนนี้เกลียดไม่ขอติดตามอะไรประเภทนี้เพราะอาจจะเกิดจาก อย่างที่แอดดิวบอกไป ต้นคลิปนะครับว่าบางครั้งเราชอบศิลปินมากเกินไปเราคาดหวังกับศิลปินมากเกินไปจนลืมนึกไปว่าศิลปินก็คือมนุษย์คนหนึ่งอาจจะมีผิดพลาดได้อาจจะทำเรื่องที่ ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับได้ก็ไม่มากนะครับ แต่บางท่านนะครับ ไม่เข้าใจ พอทำเรื่องผิดพลาดเล็กน้อยปุ๊บก็ไม่ให้อภัย ก็กลายเป็นความเกลียดชังฉันไม่ติดตามวงนี้แล้วฉันจะไปดูวงอื่น นี่คือความเกลียดชังที่เหล่าบรรดาแฟนคลับบางคนถึงกับย้ายพรรค ย้ายกลุ่มไปอยู่วงอื่นไปอยู่องค์กรอื่นก็มีเยอะแยะไปอันนี้แอดดิวมาพูดเพราะว่านี่คือหลักความเป็นจริงของโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ นี่เราพูดเป็นกลางที่สุดแล้วนะ เราอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆท่านเนี่ยมองว่า เราเนี่ยต้องเลือกที่จะมองศิลปินให้ออกมองคนให้ขาดนะครับมองคนให้เป็น ตีความให้แตกมองให้แตกว่าเขาเป็นคนอย่างไรเขามีภูมิหลังอย่างไรเขาสร้างอะไรให้บ้างนะครับ เขาตั้งใจ ทำออกมา เพื่อจุดประสงค์อะไรเขามีเจตนาดีขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับมองให้กว้างๆมองให้ลึกๆนะครับมองคนอย่ามองแค่ด้านเดียวอย่ามองแค่ลมปากคนอื่นพูดต่อๆกันมาให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองเหมือนที่แอดกำลังบอกอยู่ตอนนี้คือ topic อ่ะก็คือว่าคุณ จะเกลียดนกพงศกรเพราะสาเหตุอะไรถ้าถามแอดแอดคงไม่เกลียดหรอกเพราะว่าแอดทำสื่อเสียงวิหกมานานแอดมองเห็นตัวตนของผู้ชายที่ชื่อนกพงศกรว่าเขาเป็นคนที่ ดีคนหนึ่งเลยนะครับและเป็นบุคคลที่ไม่อยากให้ทุกคนเกลียดนะครับไม่อยากให้ทุกคน เอาเขามาแขวนแล้วก็มาด่ามาว่านะมาวิจารณ์ในทางที่ไม่ดีไม่ใช่ว่าศิลปินจะไม่ผิดพลาดเลยไม่ใช่ว่าแอดจะมาพูดครั้งนี้เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยมาพูดถึงศิลปินแล้วจะไม่ให้ใครมาว่าศิลปินเลยไม่ใช่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยากให้มองว่า ศิลปินเนี่ยเขาเหน็ดเหนื่อยก็ทำงานนะถ้าเราเลือกที่จะติดตามองค์กรเสียงวิหกแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจบริบทของการทำงานของศิลปินด้วย เข้าใจความเหนื่อยของศิลปินเข้าใจความเหนื่อยของนกพงศกร เข้าใจว่าเขาทำออกมาด้วยใจจริงใจรักในผลงานของเขา สิ่งที่เขาทำเขาสร้างมาเนี่ย เราทำไมจึงต้องเกลียดเขา เพราะแค่คำพูดจากคนอื่นมาบอกว่านกพงศกรเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนู้นนะ มันเป็นกระแสเท่านั้นเอง มันก็แค่กระแสแค่ลมปากที่บอกต่อๆกันมานะครับวันนี้ก็เลยเอา topic ของ สาเหตุที่คุณจะเกลียดนกพงศกรเนี่ย นะครับมาพูด ให้ฟังกันนะครับว่าคุณคิดว่าคุณจะเกลียดนกพงศกรเพราะสาเหตุอะไรนะ มันไม่มีครับ ไม่มีใครเกลียดคนดีไม่มีใครเกลียดคนที่จริงใจ และคนขยัน ไม่มีใครเกลียดคนกตัญญูครับไม่มีใครเกลียดคนที่รักพ่อรักแม่ ไม่มีใครเกลียดคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนไม่มีใครเกลียดคนที่รักแฟนคลับ และนี่คือนกพงศกรครับ และแอดก็ไม่เคยเกลียดนกพงศกร แอดดิวเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ได้รู้จักนกพงศกรเป็นการส่วนตัวไม่ได้สนิทนะครับแต่ นกพงศกร ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่แอดรู้สึกว่า เขาเป็นผู้ชายตัวอย่างของ ศิลปินที่น่าจับตามองและก็เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นผู้ชายใจบุญเป็นผู้ชายที่ตรงๆซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับรักครอบครัวและก็ทำเพื่อลูกเพื่อองค์กรและเป็นหัวหน้าที่ออกมาปกป้องลูกน้องทุกครั้งที่ลูกน้องมีปัญหา ก็เลยอยากจะมาพูดให้ฟังกันไปเลยนะครับว่าถ้าใครเกลียดผู้ชายคนนี้นะ คุณคิดผิดครับผม วันนี้ก็มาตอบ ประเด็นวันนี้แล้วนะครับ คุณคิดผิดแน่นอน คุณจงรักผู้ชายคนนี้นะครับ มันมีแต่คำว่าคุ้ม นะ แล้วก็สิ่งดีๆที่มอบให้กับนกพงศกรจากแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็จะมีแต่ความจริงใจเท่านั้นแหละ ที่ตอบโจทย์นะ แล้วตัวศิลปินนกพงศกรเองเขาก็รับรู้ว่าใครดีกับเขาใครจริงใจกับเขานะครับเขารู้หมดนะ ส่วนสาเหตุที่จะไปเกลียดเขา ก็มีไม่มากครับ ก็คือคนที่ไม่ใช่พวกเขา หรือคนที่มองคนไม่แตก แล้วก็เชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นพวกที่ไม่ได้ใช้สมอง ไม่ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะ วันนี้ก็มาเคลียร์แล้วนะครับ สรุปสั้นๆง่าย ๆนะครับ คืออยากให้รักผู้ชายที่ชื่อนกพงศกรครับ ไม่มีสาเหตุอะไรที่ทำให้ทุกคนเกลียดผู้ชายคนนี้ได้ เพราะผู้ชายคนนี้มีแต่ความจริงใจครับผม วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ